ขอบคุณปีกลองที่ไพเราะ แสดงแห้วมากที่สุดใน3โลกจากร้อยเอ็ดวันนี้ นี่ฝั่งแดงนี่คือซุปเปอร์นายเล็กศิษย์ซุปเปอร์นายครับ ลูกชายของซุปเปอร์นายอดีตมวยดังครับในขณะที่ฝั่งน้ำเงินนี่ทีมงานลูกกัณทระครับ ทีมงานมาตรฐาน เคยมีมวยโด่งดังเยอะแยะ ดาวลูกดาวโรดมากมายแล้วถึงเป็นกับเป็นแชมป์ชมรมมวยภาคอีสานชมรมมวยสยามภาคอีสานก็หลายรุ่นสำหรับลูกกัณทระวันนี้สู้กันที่ 6,000 บาท 5 ยก บนเวทียังใช้กรรมการอาจารย์ราเชอาจารย์ขเชนผู้ จำจิต กรรมการสุดยอด ดาวรุ่งไม้บรรทัดทองคำชุดวรชิตแช่มชื่น 5 ยกเลยครับ โอ้โห อ่ะ ก็ผ่านไปครับผ่านไปหนึ่งยก คู่ชิง 6,000 บาทคู่นี้ยกสองครับ เป็นการสู้กันระหว่างซุปเปอร์นายเล็กศิษย์ซุปเปอร์นายกับธนูทองลูกกัณทระ จากกุมภวาปีนะครับซุปเปอร์นายเนี่ย ทำได้ทำเลยทำได้ทำเลย5 ยกนะเวลา5 ยก โอ้โห ดู
โอ้โห
มาดูหมัดกับเข่าครับ แดงนี่ดูแล้วว่ามีหมัดน้ำเงินนี่อาวุธร้ายคือเข่า ก่อติดคิดหนักหรือเปล่า แม่ผ่านไป2 ยกได้อารมณ์แล้วพี่น้องได้อารมณ์แล้วครับมาไม่ธรรมดานี่ฝั่งแดงที่ใช้กางเกงใส่กางเกงของเพชรศิลาวออุลชาด้วยนะโอ้โห โอ้โห วันนี้พี่น้อง ดูยกที่3ครับ โอ้ ไม่เป็นไรครับคุณหมอครับ ขอความกรุณานะครับไม่เป็นไรครับน้ำใจนักกีฬาครับ มวยล้มไม่เป็นไรครับอยู่ในความดูแลของคุณหมอด้วยครับ ซุปเปอร์นายเล็กเนี่ยยืนมวยสวยนะ ไม่ธรรมดานะซุปเปอร์นายเอ้ยทำดีๆตัวนี้ทำดีๆทำดีๆเอาขออนุญาตรอก่อน ขออนุญาตรอก่อน พี่กรรมการชูหน่อยครับ <laughs> ไม่อยากสร้างภาพหรอกแต่อยากสร้างผลงานเก็บไว้เป็นภาพประวัติศาสตร์แม่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เก็บทุกช็อตเลยนะเก็บทุกช็อตเลยครับเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเยี่ยมมาก